สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้ก็เป็น Ep ที่สามแล้ว Ep ที่สามนะคะทุกคน และวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะพาทุกคนมาดูว่า ตัวผึ้งเนี่ยวันวันหนึ่งกินอะไรตั้งแต่เช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะ ว่ากินอะไร และผึ้งก็จะบอกเหมือนเดิมค่ะ ว่านี่คือการกินของผึ้งจริงๆนะคะทุกคน ผึ้งกินแบบนี้จริงๆนะ เพราะว่าวันหนึ่งผึ้งก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรก็ก็ก็แค่นี้เออนะนะโอเคนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าในวันหนึ่งเนี่ยผึ้งเนี่ยกินอะไรนะ ค่ะสำหรับวันนี้เช้านี้ผึ้งก็จะใช้ผงโกโก้นะ ผงโกโก้นี่ผึ้งก็จะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชาแบบนี้นะ จากนั้นผึ้งก็จะใช้เอ่อตัว กาแฟผึ้งใช้ของ ยี่ห้อนี้ ก็แล้วแต่อารมณ์อะค่ะไม่แน่นอน อ่าก็จะเป็นหนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ เช้าหนึ่งก็จะประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไร ผึ้งก็จะดื่มเออเนี่ยกาแฟแล้วก็ผงโกโก้อย่างเงี้ยก็คือหนึ่งแก้วแล้วก็จบเลยในมื้อเช้า กินอีกทีก็มื้อเที่ยงเลยค่ะ มือเป็นแผลนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มื้อเที่ยงของผึ้งนะ มื้อเที่ยงของผึ้งนะ ก็จะเป็นแกงหน่อไม้หน่อไม้ไก่นะคะทุกคน แล้วก็ข้าว ข้าวที่เห็นนี่ก็จะอยู่ที่สองทัพพีนะ นะ โอเคค่ะ นี่คือมื้อเที่ยงของผึ้งนะ มื้อเที่ยงผึ้งก็จะจัดเต็ม และก็กล้าพูดว่าข้าวแค่นี้ผึ้งไม่อิ่มค่ะ <laughs> เดี๋ยวผึ้งมีเติมแน่นอน เติมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน เออ โอเคนะคะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้กับข้าวนะ ก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวผึ้งขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะ และนี่ก็เป็นมื้อเย็นของผึ้งนะจ๊ะ นะ ก็จะเป็นเอ่อ สลัดโลเนาะ สลัดโล อืม นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นเอ่อไส้เอ่อ ไส้กรอก ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อปลาทู แล้วก็ เอ่อตัวนี้ก็จะเป็นปูอัด หมูยอ แล้วก็อะไรก็ว่ากันไป เนี่ย ก็จะประมาณนี้ <laughs> นี่ก็สี่สิบบาทแล้วอะทุกคนนะ อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้นะ มื้อนี้ เย็นนี้ค่ะ เย็นนี้ เนี่ยเห็นไหม ก็กินประมาณเนี่ย อิ่มไหม อิ่มค่ะ ผึ้งไม่ค่อยเรื่องเยอะนะ โอเค ทุกคนเห็นแล้วนะว่านี่คือมื้อเย็นของผึ้ง อืม <laughs> อร่อยค่ะ ค่ะ เป็นไงคะทุกคน ในหนึ่งวันของผึ้งก็กินแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะ มื้อเช้า มื้อเที่ยง อ๋อ วันนี้กินข้าวด้วย เออ นะ เอาง่ายๆนะ ขอพูดจากใจเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพิ่งจะกินข้าวเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งเองอะนะ ก็ ก็อย่างที่บอกอะ ผึ้งไม่ค่อยหิวอะ ผึ้งก็จะกินของผึ้งไปเรื่อยเปื่อยนะ และที่สำคัญการกินเรื่อยเปื่อยของผึ้งก็จะไม่เกินวันละ พันสองร้อย แคลอรี่นะ เพราะว่าอะไร อย่างที่ผึ้งเคยพูดไปก็คือการกินไม่เกินวันละ พันสองร้อย แคลอรี่เนี่ย มันจะทำให้เราไม่อ้วน และไม่ผอมไป มันกำลังดีนะ อ๋อ ผึ้งขอ ขอบอกอะไรอยู่อย่างหนึ่ง ที่ผึ้งกินแค่นี้ และก็ไม่มีส่วนต่างก็คือ ผึ้งอยู่คนเดียว ผึ้งอยู่คนเดียวก็เลยกินง่ายๆ ไม่ต้องจัดเตรียมให้ใครเห็นไหม ผึ้งอยู่คนเดียวก็เลยอยากกินอะไรก็กินนะ ซื้อมากินเฉพาะตัวเองเท่านั้น <laughs> นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็รู้แล้วนะว่าในหนึ่งวันตั้งแต่เช้าเที่ยงและก็เย็นผึ้งกินอะไรนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันอีกทีนะว่า อี พี ที่สี่เนี่ย ในหนึ่งวันผึ้งกินอะไรอีกนะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ